หญิงชราจากโลกนี้ไปถึงสองครั้ง ภายในเวลา แปด ปี มรดกมหาศาลถูกเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นปริศนาหลายครั้ง พินัยกรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การรับรองที่ไร้เหตุผล ใครกันที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ เรามาร่วมกันค้นหาความจริง กับมหากาพย์การแย่งชิงมรดกครั้งนี้ไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บันทึกพิศวง วันนี้เรามีคดีที่แตกต่างจากทุกครั้งที่เคยนำเสนอมา คดีนี้จะพิเศษหน่อย โดยเป็นเรื่องราวความขัดแย้งภายในครอบครัว เกี่ยวกับการแย่งชิงมรดก เรามักจะอดไม่ได้ ที่จะคิดถึงเรื่องดราม่าหนักหน่วงในละคร แต่ความจริงที่เราจะนำเสนอในวันนี้ เกิดขึ้นในชีวิตจริง ซึ่งซับซ้อนและเหลือเชื่อยิ่งกว่าละคร ภาพยนตร์ หรือหนังสือที่ถูกแต่งขึ้นซะอีก เรามาเริ่มต้นเรื่องราวมหากาพย์การสืบทอดมรดกที่ยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งเกิดขึ้นในเมืองตาชิง มณฑลเฮยหลงเจียง ประเทศจีน ตัวละครแรกของเรื่องนี้ เป็นผู้หญิงที่ชื่อว่า โหหยาจิ้ง เธอเคยล้มเหลวในการแต่งงานมาก่อน เธอแต่งงานกับหลี่ตงป่าย และมีลูกสาวหนึ่งคน เนื่องจากครอบครัวของสามีมีฐานะดี และมีความคิดแบบอนุรักษ์นิยม จึงอยากให้หยาจิ้งมีลูกเพิ่มอีกคน และอยากให้เป็นลูกชาย แต่หยาจิ้งไม่เห็นด้วยที่จะมีลูกอีกคน เมื่อเวลาผ่านไป ความขัดแย้งระหว่างเธอกับแม่สามี ก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น หยาจิ้งทนกับความรู้สึกนี้ไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจหย่ากับหลี่ตงป่าย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หลังจากหย่าร้าง หยาจิ้งก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวเพียงลำพัง ครอบครัวที่เคยมีถูกแยกออกจากกัน และนับจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนกระทั่งในปี สองพันเจ็ด ที่งานเลี้ยงแห่งหนึ่ง หยาจิ้งได้บังเอิญเจอกับป้าของหลี่ตงป่าย อดีตสามี โดยก่อนที่จะแต่งงาน หยาจิ้งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับป้าของตงป่าย ขณะที่พูดคุยกันในงานเลี้ยง ป้าของอดีตสามี ก็แอบยื่นซองจดหมายให้หยาจิ้งอย่างลับๆ พร้อมกำชับให้เธอเปิดดูเมื่อกลับถึงบ้าน เธออดสงสัยไม่ได้ว่าข้างในซองจดหมายนั้นมีอะไร ที่ทำให้ป้าต้องทำตัวลึกลับแบบนี้ เมื่อกลับถึงบ้านและเปิดซองดู ปรากฏว่าข้างในเป็นพินัยกรรมที่เขียนขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยอดีตแม่สามีของเธอ ซูฉิน เนื้อหาในพินัยกรรมยิ่งทำให้หยาจิ้งตกตะลึง ในพินัยกรรมได้ระบุไว้อย่างละเอียดว่า หลังจากแม่สามีจากไป ทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ขนาดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร รวมถึงเงินฝากบางส่วนของครอบครัว จะถูกมอบให้แก่หลานสาวของเธอ ซึ่งก็คือลูกสาวของหยาจิ้ง แต่มีเงื่อนไขว่า หลานสาวต้องทำหน้าที่ดูแลบิดา หลี่ตงป่าย ให้เหมาะสมตามที่ควร ซึ่งพินัยกรรมนี้ลงวันที่ไว้ คือวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้า หยาจิ้งถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นพินัยกรรมฉบับนี้ เธอกับหลี่ตงป่ายหย่ากันมา สิบสอง ปีแล้ว และแทบไม่ได้ติดต่อกับอดีตแม่สามี และอดีตสามีเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วทำไมจู่ๆ ถึงมีพินัยกรรมที่ระบุว่าจะให้สมบัติกับลูกเธอขึ้นมาได้ เธอรู้ดีว่า ทรัพย์สินขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตรนี้หมายถึงอะไร มันไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ร้านค้าติดถนน ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ซึ่งอยู่ใกล้ตลาดและโรงเรียน โดยมีร้านต่างๆ สิบ กว่าร้าน และทำเลดีมาก ทุกห้องถูกปล่อยเช่าจนหมด รายได้จากการเช่าต่อปี มากกว่า ห้าแสน หยวน หรือราว สองจุดห้าสี่ ล้านบาท ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากตงป่ายหย่ากับหยาจิ้งได้ไม่นาน เขาก็แต่งงานใหม่กับเรื่องเสี่ยวชุน และมีลูกชายหนึ่งคน หยาจิ้งจึงจินตนาการไม่ออก ว่าทำไมอดีตแม่สามี ที่ตอนนี้มีหลานชายที่ตัวเองต้องการแล้ว ถึงยกมรดกให้กับหลานสาวที่ไม่ได้ใกล้ชิดกันเลย หยาจิ้งจึงไม่ได้ใส่ใจพินัยกรรมนี้มากนัก เพราะเธอคิดว่าถึงยังไงแล้ว สุขภาพของแม่สามีก็ยังแข็งแรงดี และพินัยกรรมเป็นเรื่องที่เจ้าของมักจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนถึงวาระสุดท้าย ดังนั้นความเป็นไปได้ที่พินัยกรรมนี้จะไม่มีผลอะไรจึงมีสูงมาก พินัยกรรมที่อยู่ในมือของหยาจิ้งตอนนี้ เธอเองก็ไม่แน่ใจว่าอดีตแม่สามีของเธอมีจุดประสงค์อะไร ถึงยกมรดกให้ลูกสาวเธอ เธอมีลางสังหรณ์ว่าในช่วงสิบกว่าปีที่เธอจากครอบครัวหลี่ไปนั้น ต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แม่สามีผู้ชาญฉลาดที่ฝากพินัยกรรมผ่านป้ามาให้เธอ ต้องมีเจตนาบางอย่างแฝงอยู่ และหยาจิ้งก็คิดไม่ผิดจริงๆ เพราะในช่วงสิบสองปีที่เธอจากบ้านหลี่มานั้น มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย เรื่องราวทั้งหมดนี้ซับซ้อนมาก โดยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ร้านค้าขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตรของเหอซูฉิน แม่สามีของหยาจิ้ง เราจะเริ่มต้นจากเอกสารที่แทบไม่มีใครรู้จัก สืบเนื่องมาจากในปี สองพันห้า ซูฉินได้เขียนพินัยกรรมระบุว่าจะยกมรดกให้แก่หลานสาวของเธอ และในปี สองพันเจ็ด ก็ฝากพินัยกรรมนี้ให้ป้านำไปมอบให้หยาจิ้ง แต่เรื่องที่น่าสงสัยคือ ที่สำนักงานที่ดินในท้องถิ่นนั้น ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง กลับมีการจดทะเบียนเอกสารรับรองฉบับหนึ่ง ที่ระบุอย่างชัดเจนว่า เหอซูฉินเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย เมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้ ทรัพย์สินของเธอจึงตกเป็นของหลี่ตงป่าย ลูกชายของเธอ เอกสารนี้ลงวันที่เดือนเมษายนปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เลย เพราะซูฉินยังมีชีวิตอยู่ในปี สองพันห้า ที่เธอเขียนพินัยกรรม และในปี สองพันเจ็ด เธอก็ยังมีชีวิตอยู่ เอกสารรับรองปลอมฉบับนี้มาจากไหน จริงๆแล้วมันค่อนข้างชัดเจนว่า ผู้ที่ปลอมแปลงเอกสารนี้ก็คือลูกชายของเธอ หลี่ตงป่าย ซึ่งเขาได้ใช้เอกสารปลอมนี้ทำให้แม่ของเขาเป็นเหมือนผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว หลี่ตงป่ายเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินในท้องถิ่น เพื่อดำเนินการโอนทรัพย์สิน เขาได้โอนร้านค้าขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร มาเป็นชื่อของตัวเองในฐานะผู้สืบทอด โดยที่แม่ของเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย การกระทำของตงป่าย ที่อ้างตัวว่าเป็นลูกกตัญญูนั้น กลับยิ่งน่าตกใจมากขึ้นไปอีก เพราะหลังจากที่เขาได้รับมรดกแล้ว สาม ปี ในปี สองพันสี่ เขาก็ทำเรื่องโอนทรัพย์สินให้กับเริ่นเสี่ยวชุน ภรรยาคนที่สองของเขาอีกครั้ง ไม่มีใครรู้เหตุผลที่เขาโอนทรัพย์สินแบบนี้ แต่ภายหลัง เสี่ยวชุนได้อธิบายว่า ตงป่ายเป็นข้าราชการ ซึ่งตามกฎระเบียบแล้ว เขาไม่สามารถประกอบธุรกิจอื่นได้ ดังนั้นร้านค้าพวกนี้จึงถูกโอนมาเป็นชื่อของเสี่ยวชุนแทน โดยในช่วงเวลาเพียงห้าปี ผ่านการโอนที่ถูกบ้างไม่ถูกบ้างสองครั้ง โดยที่แม่ของเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย และสุดท้าย ทรัพย์สินก็ถูกโอนมาอยู่ในชื่อของลูกสะใภ้คนที่สองของเขาอย่างสมบูรณ์ จากนั้นเพียงสองปี ในปี สองพันหก ช่วงเวลาที่น่าตกใจก็มาถึง เสี่ยวชุนกับตงป่ายได้หย่ากัน ร้านค้าขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ที่มีค่าเช่าปีละ ห้าแสน หยวน ก็ตกเป็นของเสี่ยวชุนไปเป็นที่เรียบร้อย จากการที่ตงป่ายโอนทรัพย์สินของแม่ จากนั้นก็นำไปมอบให้กับภรรยาคนที่สองของเขาอย่างราบรื่นมาก และเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น เขากลับมีเหตุให้หย่ากับเธอ เมื่อถึงจุดนี้เอง ตงป่ายก็เริ่มรู้ตัวว่า ทรัพย์สินมูลค่าสูงนี้ ถูกภรรยาคนที่สองของเขาเอาไปจนหมดสิ้นแล้ว และตอนนี้ชีวิตแต่งงานของเขาก็จบลงด้วยเช่นกัน ตงป่ายไม่รู้จะหาทางออกยังไง สุดท้ายเขาก็เลือกเส้นทางที่ไม่มีทางถอยกลับได้ เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เดินทางไปยังสำนักงานที่ดินท้องถิ่น เพื่อแจ้งความตัวเอง โดยอ้างว่าได้ถูกเสี่ยวชุน ภรรยาคนที่สองล่อลวง และปั่นหัวให้ปลอมแปลงเอกสารรับรองการเสียชีวิตของแม่ตัวเอง เพื่อยักยอกทรัพย์สินของแม่ และโอนทรัพย์สินเหล่านั้นไปเป็นชื่อของเสี่ยวชุน รวมถึงหลอกลวงสำนักงานที่ดินด้วย โดยที่เสี่ยวชุนเป็นคนวางแผนทั้งหมด ตอนนี้ตงป่ายยินดีที่จะรับการลงโทษ ขอแค่ให้ทรัพย์สินกลับมาเป็นชื่อของแม่เขา ตงป่ายเป็นคนเจ้าเล่ห์ เขารู้ตัวว่าทำให้ธุรกิจที่แม่พยายามมาทั้งหมดสูญหายไปอย่างง่ายดาย และถ้าแม่ของเขาเสียชีวิตไป เขาก็จะไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้นเขาจึงคิดว่าการยอมเสียชื่อเสียงของตัวเองในครั้งนี้ จะช่วยให้เขากู้คืนทรัพย์สินกลับมา จากนั้นก็โอนมาเป็นชื่อของแม่ได้ และในฐานะที่เขาเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ ทรัพย์สินทั้งหมดก็จะตกเป็นของเขาในอนาคตอยู่ดี แต่โชคชะตากลับไม่เป็นใจ ไม่กี่วันหลังจากที่ตงป่าย ยื่นเอกสารแจ้งความตัวเอง แม่ของเขา เหอซูฉิน ที่ไม่รู้เรื่องการทุจริตนี้เลย ก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน หย่าจิ้งก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่า อดีตแม่สามีของเธอกำลังป่วยหนัก เธอจึงรีบเดินทางไปที่นั่นทันที หลังจากที่แม่ของตงป่ายเสียชีวิต และงานศพได้เสร็จสิ้นลง ปัญหาเรื่องการรับมรดกก็ค่อยๆถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอีกครั้ง ในเมื่อแม่ของตงป่าย เคยเขียนพินัยกรรมไว้ หย่าจิ้งจึงนำพินัยกรรมออกมา โดยในนั้นระบุไว้ว่า ทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของหลานสาว และหลานสาวจะต้องทำหน้าที่ดูแลหลี่ตงป่ายต่อไป หลี่ตงป่ายยืนอึ้ง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ของเขาถึงเขียนพินัยกรรมแบบนั้น ที่สำคัญกว่านั้นคือ ในขณะที่แม่ของเขาไม่รู้เรื่องอะไร ทรัพย์สินเหล่านั้นก็ได้ถูกโอนไปแล้ว การสืบสวนเรื่องที่เขาแจ้งความกับสำนักงานที่ดินก็ยังไม่เสร็จสิ้น และตอนนี้ทรัพย์สินยังอยู่ในชื่อของเสี่ยวชุนอีก ตงป่ายไม่รู้จะทำยังไงดี หย่าจิ้งที่รู้ความจริงก็โกรธจัดจนกัดฟัน เธอคิดว่าตงป่ายยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า เขาสาปแช่งให้แม่ตัวเองตายเร็วๆ แถมยังหลอกลวงแม่เพื่อทำลายทรัพย์สินของครอบครัว มีลูกชายแบบนี้ แล้วต่อไปญาติพี่น้องในครอบครัวรู้เรื่องเข้า คงไม่มีวันเงยหน้าขึ้นได้อีกตลอดชีวิต แม้หย่าจิ้งจะทั้งด่าทั้งสาปแช่ง แต่เธอก็รู้ดีว่า ตอนนี้เธอกับตงป่ายมีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องรีบยกเลิกเอกสารรับรองปลอม และโอนทรัพย์สินกลับมาเป็นชื่อของซูฉินอีกครั้ง นับจากนี้การต่อสู้เพื่อมรดกจึงเริ่มต้นขึ้น และหย่าจิ้งก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในเกมนี้ ตงป่ายเริ่มวิตกมากขึ้น แผนเดิมของเขาคือแจ้งความเรื่องตัวเอง และโอนทรัพย์สินกลับมาเป็นชื่อของแม่ จากนั้นก็จะสืบทอดทรัพย์สินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่พอหย่าจิ้งนำพินัยกรรมออกมา ถึงเขาจะยกเลิกเอกสารปลอม และโอนทรัพย์สินกลับมาเป็นชื่อของแม่ได้สำเร็จ แต่ด้วยเนื้อหาในพินัยกรรม ทรัพย์สินจะถูกยกให้หลานสาวโดยตรง และสุดท้ายเขาก็ยังไม่ได้อะไรอยู่ดี ตงป่ายรู้สึกอึดอัดใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องยอมรับความจริงไปเงียบๆ หย่าจิ้งเริ่มวิ่งเต้นไปทั่ว โดยนำเอกสารสารภาพผิดของตงป่าย ไปยังหน่วยงานที่รับรองเอกสารการเสียชีวิต เพื่อยกเลิกการดำเนินการที่ผิดกฎหมาย หลังจากหย่าจิ้งพยายามอย่างไม่ลดละ ในที่สุด หน่วยงานที่รับรองก็แก้ไขข้อผิดพลาด และยกเลิกการโอนทรัพย์สินทั้งหมดของสำนักงานที่ดิน หลังจากเวลาผ่านไป แปด ปี ร้านค้าก็กลับมาเป็นชื่อของเหอซูฉิน ผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่คำถามคือ ลูกสาวของหย่าจิ้ง จะสามารถรับช่วงต่อมรดกนี้ได้ตามพินัยกรรมหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะการต่อสู้เพื่อแย่งชิงมรดก ระหว่างหย่าจิ้งกับเสี่ยวชุน ภรรยาคนที่สองของตงป่าย เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อทรัพย์สินกลับมาเป็นชื่อของเหอซูฉิน หย่าจิ้งก็เริ่มดำเนินการเรื่องรับมรดก ขณะที่ร้านค้าทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของเสี่ยวชุน หย่าจิ้งเรียกร้องให้เสี่ยวชุนคืนทรัพย์สิน แต่เสี่ยวชุนกลับไม่ใส่ใจเรื่องนี้ เธอพูดกับหย่าจิ้งตรงๆว่า อย่าคิดว่าแค่มีพินัยกรรมอยู่ในมือ แล้วจะเป็นเจ้าของมรดกได้ ไม่ใช่ว่ามีพินัยกรรมแล้วทุกอย่างจะเป็นของเธอ เพราะฉันก็มีพินัยกรรมเหมือนกัน จากนั้นเสี่ยวชุนก็ได้นำพินัยกรรมอีกฉบับหนึ่งออกมา ซึ่งเป็นพินัยกรรมที่เหอซูฉิน เขียนด้วยลายมือของเธอเองเหมือนกัน แต่เนื้อหาในพินัยกรรมของเสี่ยวชุนกลับต่างออกไป โดยระบุว่าทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของลูกชายตงป่าย ลายมือและตัวอักษรในพินัยกรรมทั้งสองฉบับเหมือนกันทุกอย่าง แต่เนื้อหากลับขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง การต่อสู้ทางกฎหมายระหว่างผู้หญิงทั้งสองคนจึงเริ่มต้นขึ้น ทางกฎหมายแล้ว หากมีพินัยกรรมหลายฉบับ และเนื้อหาของพินัยกรรมทั้งสองฉบับเหมือนกัน หรือไม่ขัดแย้งกัน พินัยกรรมทั้งสองฉบับก็จะมีผลบังคับใช้ แต่หากเนื้อหาขัดแย้งกัน พินัยกรรมฉบับล่าสุดจะมีผลบังคับใช้ และพินัยกรรมฉบับก่อนจะถูกยกเลิก หรือยกเลิกบางส่วน พินัยกรรมของทั้งสองฝ่ายในกรณีนี้ มีเนื้อหาที่ขัดแย้งกันอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงต้องพิจารณาเวลาในการเขียนพินัยกรรม โดยพินัยกรรมของหยาจิ้ง ลงวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้า ส่วนพินัยกรรมในมือของเสี่ยวชุน ลงวันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้า ซึ่งหมายความว่าพินัยกรรมของเสี่ยวชุน ช้ากว่าของหยาจิ้ง สี่ วัน ดังนั้นพินัยกรรมของเสี่ยวชุน จึงมีผลทางกฎหมายมากกว่า หยาจิ้งคิดไม่ตกว่าทำไมพินัยกรรมทั้งสองฉบับที่เขียนโดยลายมือของซูฉิน และมีช่วงเวลาห่างกันเพียง สี่ วัน กลับมีเนื้อหาที่แตกต่างกันมาก พินัยกรรมของเธอถูกเขียนขึ้นในปี สองพันห้า และได้รับจากป้าของตงป่ายในปี สองพันเจ็ด ถ้าพินัยกรรมฉบับที่เธอถือไม่มีผลบังคับใช้ ทำไมซูฉินถึงต้องทำเรื่องยุ่งยากขนาดนั้น ในการส่งพินัยกรรมให้เธอด้วย การเปลี่ยนแปลงสิทธิครอบครองมรดกจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง หากอิงตามพินัยกรรมฉบับล่าสุด สิทธิในมรดกจะตกเป็นของตงป่าย ลูกชายของซูฉิน หลายคนอาจสงสัยว่า ไม่ว่ามรดกจะตกเป็นของใคร เสี่ยวชุนก็น่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปแล้ว เพราะเธอได้หย่ากับตงป่ายแล้ว ถ้าทรัพย์สินตกเป็นของตงป่าย เสี่ยวชุนก็ไม่น่าจะได้รับประโยชน์อะไร แต่เราประเมินตงป่ายสูงเกินไป และประเมินเสี่ยวชุนต่ำเกินไป ในขณะที่พินัยกรรมทั้งสองฉบับยังคงเป็นปัญหา ตงป่ายที่เคยแจ้งความเรื่องตัวเอง เพื่อต้องการนำทรัพย์สินกลับมาจากอดีตภรรยาเสี่ยวชุน ได้กลับไปคืนดีกับเสี่ยวชุนอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อเผชิญกับหยาจิ้งที่ได้เปรียบมาก ตงป่ายและเสี่ยวชุนได้เลือกที่จะร่วมมือกัน และสุดท้ายก็แบ่งมรดกกัน เมื่อเรื่องราวมาถึงจุดนี้ อาจจะดูน่าตกใจพอแล้ว แต่ที่จริง ความระทึกใจยิ่งกว่านี้ยังรออยู่ เพียงไม่ถึงหนึ่งเดือนหลังจากกลับไปแต่งงานกับเสี่ยวชุน และได้รับชัยชนะเล็กๆในคดีมรดก หลี่ตงป่ายกลับเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง ในที่ทำงานอย่างคาดไม่ถึง เมื่อย้อนมองถึงเส้นทางความคิดของเขา อาจเป็นไปได้ว่า ปัญหาครอบครัวที่ลุกลามจนเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง ทำให้เขารู้สึกอับอายจนไม่สามารถทนมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ หรืออาจเป็นเพราะภรรยาทั้งอดีตและปัจจุบัน ที่พยายามต่อสู้แย่งชิงมรดกกันอย่างเต็มที่ ทำให้เขาได้เห็นถึงความร้ายกาจในจิตใจของคนที่เคยเป็นคู่ชีวิต และไม่เหลือหนทางที่จะอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป หรืออาจเป็นไปได้ว่าเสี่ยวชุนได้วางแผนซ้อนแผนเดิม โดยที่เดิมทีทั้งสองจะแบ่งมรดกกัน แต่หลังจากบีบให้สามีจากไป มรดกทั้งหมดก็จะตกเป็นของเธอเพียงผู้เดียว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม หลี่ตงป่ายก็ได้จากไปแล้ว เสี่ยวชุนในฐานะแม่ม่าย ได้นำพินัยกรรมฉบับสุดท้าย ที่ตงป่ายเขียนไว้ก่อนเสียชีวิตออกมา ในพินัยกรรมระบุว่า การกลับมาแต่งงานใหม่นั้น ตงป่ายมีความตั้งใจ ที่จะให้มรดกของตระกูลหลี่ ตกเป็นของลูกชายของเขากับเสี่ยวชุน นอกจากนี้ ในพินัยกรรมยังกล่าวถึงพินัยกรรมที่หยาจิ้งถืออยู่ โดยตงป่ายอ้างว่า พินัยกรรมนั้นเป็นของปลอมที่ถูกทำขึ้นโดยป้าของเขากับหยาจิ้ง ไม่มีใครเข้าใจได้เลยว่าทำไมตงป่ายถึงตัดสินใจทำอะไรที่รุนแรงแบบนี้ แต่มันสมเหตุสมผลไหม ในที่สุดหยาจิ้งก็สงบสติอารมณ์และพิจารณาทุกอย่างอย่างถี่ถ้วน ในพินัยกรรมฉบับสุดท้ายของตงป่าย เขาโทษว่าการตายของเขาเกิดจากแรงกดดันจากหัวหน้างาน ญาติพี่น้อง และหยาจิ้ง แต่หยาจิ้งเชื่อว่าตัวเธอไม่ได้เป็นคนกดดันเขาอย่างแน่นอน เธอยังทำให้ทุกคนตกใจด้วยการกล่าวหาว่าพินัยกรรมที่เสี่ยวชุนถืออยู่นั้น ซึ่งลงวันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้า แท้จริงแล้วเป็นของปลอม เมื่อมีการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ พบว่าตัวอักษร สิบ ในวันที่ของพินัยกรรม ไม่เหมือนกับการเขียนปกติ หลังจากผ่านการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ พินัยกรรมของเสี่ยวชุนถูกพบว่า เดิมทีลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม และถูกแก้ไขเป็นวันที่ สิบ มีนาคม ซึ่งหมายความว่าพินัยกรรมที่มีผลตามกฎหมาย คือฉบับที่อยู่ในมือของหยาจิ้ง เมื่อหลี่ตงป่ายจากไปแล้ว เสี่ยวชุนก็ปัดความรับผิดชอบออกไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครสามารถระบุได้อย่างชัดเจน ว่าใครเป็นผู้แก้ไขพินัยกรรมนี้ เมื่อมาถึงจุดนี้ การตัดสินเรื่องมรดกของคุณย่าเหอซูฉิน ก็มีความคืบหน้าอย่างมาก โดยพินัยกรรมในมือของหยาจิ้ง ได้รับการยืนยันว่าถูกต้อง และลูกสาวของหยาจิ้ง จะเป็นผู้สืบทอดร้านค้าขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร หลายคนอาจคิดว่าการต่อสู้แย่งชิงมรดกในครอบครัวจะจบลงตรงนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องราวยังไม่จบ ยังมีจุดไคลแม็กซ์รออยู่อีกค่ะ การต่อสู้เพื่อแย่งชิงมรดกที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานกำลังจะจบลงแล้ว ขณะที่หยาจิ้งเตรียมตัวจะคว้าชัยชนะ จู่ๆเหตุการณ์กลับพลิกผันอีกครั้ง เมื่อเธอนำคำตัดสินของศาลและพินัยกรรมไปยังสำนักงานที่ดิน เพื่อโอนทรัพย์สินไปเป็นชื่อของลูกสาวของเธอ เจ้าหน้าที่กลับบอกกับหยาจิ้งด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า ทรัพย์สินนี้ไม่มีใครสามารถเอาไปได้ แล้วมันเป็นเพราะอะไร ปรากฏว่าตอนที่ร้านค้าถูกสร้างขึ้นใหม่ และดำเนินการขอใบรับรองกรรมสิทธิ์นั้น ไม่มีการยื่นเอกสารตรวจรับรองการก่อสร้างที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว ในขณะนั้น ขั้นตอนการตรวจสอบไม่รัดกุม ทำให้ใบรับรองกรรมสิทธิ์ถูกออกโดยไม่มีการตรวจสอบอย่างเหมาะสม ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องที่สำนักงานที่ดินตรวจพบเอง แต่เป็นเพราะเสี่ยวชุนรู้เรื่องนี้มานานแล้ว เมื่อเห็นว่าทรัพย์สินกำลังจะตกเป็นของคนอื่น เธอจึงแจ้งไปยังสำนักงานที่ดินทันที ตอนนี้ทรัพย์สินไม่มีกรรมสิทธิ์แล้ว ศาลไม่สามารถทำให้เสี่ยวชุนได้มรดกไป และลูกของหยาจิ้งก็ไม่สามารถรับมรดกนี้ได้เช่นกัน แม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนว่าทรัพย์สินไม่มีกรรมสิทธิ์และไม่สามารถซื้อขายได้ แต่การปล่อยเช่าไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เสี่ยวชุนเป็นผู้ดูแลร้านค้าเหล่านี้มาตลอด และแม้ว่าทรัพย์สินจะไม่มีกรรมสิทธิ์ที่ชัดเจน แต่เนื่องจากเสี่ยวชุนไม่ยอมโอนทรัพย์สิน หยาจิ้งก็ไม่สามารถเข้ายึดทรัพย์สินได้ การเก็บค่าเช่าปีละ ห้าแสน หยวน ยังคงเข้ากระเป๋าของเสี่ยวชุนเหมือนเดิม หลังจากนั้น ผู้หญิงทั้งสองของตงป่าย ก็ยังคงต่อสู้กันเกี่ยวกับมรดกไม่หยุด หย่าจิ้งยื่นฟ้องในนามของลูกสาว โดยกล่าวหาเสี่ยวชุนว่าครอบครองทรัพย์สินโดยมิชอบ ขณะที่เสี่ยวชุนก็สู้คดี ไปพร้อมกับขยายระยะเวลาการเช่าของผู้เช่า ในที่สุด ศาลได้ตัดสินในปี สองพันสิบเอ็ด ว่าทรัพย์สินบางส่วนที่สามารถสืบทอดได้ จะตกเป็นของลูกสาวหย่าจิ้ง จากการประเมินพบว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันเจ็ด ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสี่ รวมเวลา เจ็ด ปี ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทรัพย์สินนี้เป็นเงิน สามล้านห้าแสนหกพันหกร้อยหกสิบเจ็ด หยวน หรือประมาณ สิบเจ็ดจุดแปดสาม ล้านบาท โดยเสี่ยวชุนต้องคืนเงินจำนวน สอง ล้านหยวน หรือประมาณ สิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบห้า สัญญาเช่าก็ค่อยๆหมดอายุ และกรรมสิทธิ์ของทรัพย์สินก็ถูกโอนให้ลูกสาวของหยาจิ้งตามลำดับ เสี่ยวชุนไม่พอใจคำตัดสิน และยื่นอุทธรณ์อีกครั้ง ในปี สองพันสิบหก ศาลได้ยกคำอุทธรณ์และยืนตามคำตัดสินเดิม ต่อมาในปี สองพันสิบแปด เสี่ยวชุนยื่นฟ้องฎีกา แต่ศาลก็ยังคงปฏิเสธฎีกาเช่นเดิม หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับการแย่งชิงมรดกนี้อีกต่อไป ศิลปะสะท้อนชีวิต และบางครั้ง เรื่องราวในชีวิตจริง ก็ดูเหลือเชื่อเกินกว่าจะเป็นไปได้ เหอซูฉิน ผู้หญิงที่สามารถสะสมทรัพย์สิน ขนาดกว่าพันตารางเมตร และมีรายได้หลายแสนหยวนต่อปี ต้องเป็นคนที่ฉลาดมากอยู่แล้ว ในการอยู่ร่วมกับลูกสะใภ้ทั้งสอง ซูฉินมองออกนานแล้วว่า เสี่ยวชุน ลูกสะใภ้คนที่สองนั้นเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม และมีความแข็งกร้าว ทำให้ลูกชายของเธอต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของเสี่ยวชุนโดยสิ้นเชิง ซูฉินรู้ดีว่า เมื่อเธอจากไป ลูกชายของเธอจะต้องถูกลูกสะใภ้กลืนกินจนหมดสิ้น และไม่เหลืออะไรเลย ด้วยเหตุนี้ ซูฉินจึงครุ่นคิดอย่างหนัก เพื่อเตรียมทางรอดให้กับลูกชาย โดยตัดสินใจยกมรดกให้กับหลานสาว โดยมีเงื่อนไขว่าให้หลานสาวดูแลพ่อของเธออย่างดี ซูฉินได้วางแผนทุกอย่างเพื่อเป็นหลักประกันสุดท้ายให้กับหลี่ตงป่าย เพื่อการนี้ ซูฉินได้เขียนพินัยกรรมฉบับหนึ่ง เพื่อให้เสี่ยวชุนวางใจ และหลังจากนั้น หก วัน เธอก็เขียนพินัยกรรมอีกฉบับ ซึ่งเป็นฉบับที่แท้จริง และฝากป้าของตงป่ายนำไปมอบให้หยาจิ้ง แต่ซูฉินไม่รู้เลยว่า ขณะที่เธอวางแผนเพื่ออนาคตของลูกชาย ทรัพย์สินเหล่านั้นกลับได้ถูกโยกย้ายไปแล้ว ภายใต้การล่อลวงของเสี่ยวชุน สุดท้ายพินัยกรรมนี้ไม่เพียงแต่ไม่ได้เป็นหลักประกันให้กับลูกชาย แต่กลับกลายเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเขา เรื่องราวนี้ซับซ้อน และเต็มไปด้วยการพลิกผันมากมาย ไม่รู้ว่าทุกคนจะงงตรงไหนกันบ้างไหม ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหน ต้องขออภัยด้วยค่ะ เชิญร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในช่องคอมเมนต์นะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ที่นี่คือบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ